ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ของตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะนะคะ
ชวนเธอมารี
EP ที่
อืม
217 ถึง 219 นะคะ
ครับผม
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ กี่ปีตรง อ๋อ
คน
ที่นี่คือ
พี่เสียเลย เสียเยี่ย
ในเขตแดนจักรวรรดิซิงหลัว
ช่วงนี้เหตุการณ์ไม่ค่อยสงบ
ทำไมล่ะ
จักรวรรดิวิญญาณยุทธโจมตีมาถึงเมืองซิงหลัวแล้ว
นี่ใครเมา
หนีออกมาได้สักที
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่เพราะจักรวรรดิรุกคืบเข้ามาเขาก็ไม่รู้จะต้องอยู่ในคุกซิงหลัวอีกนานแค่ไหนไม่รู้ว่าเรากับเทียนหยา
ปูเลอร์ แก๊งปูเลอร์
ช่างเหอะพอภัยถึงตัวก็ต้องหนีพวกนั้นคงหนีไปนานแล้ว ไม่เป็นไรโดนเทก็ไม่เป็นไร โอ้ย
วอนอีกละหาเรื่อง
เออ
สาวสวยเด็ดสรตีโอ้ยสวรรค์เมตตาข้าและแหมรู้ว่าหลายปีนี้ข้ามันอับโชคอดอยากคนสวยจ๋าไปดื่มกับพี่เอาปะจ๊ะการแต่งตัวของเจ้าก็จะเป็นลูกสาวเศรษฐีซะแล้วเนี่ยพี่เองก็ดังไม่ใช่เล่นเลยนะแถวย่านบ้านเนี้ยใครก็ต้องเชื่อฟังพี่ทั้งนั้นนะ
หาเรื่องอีกแล้ว เอา
พี่ช่วยคุ้มกันให้เอาไหมล่ะพี่แข็งแรงกล้ามใหญ่นะ เอาไงดีคนสวยสนใจมาดื่มกับพี่สักแก้วไปเลยจ้ะ อะไรเนี่ยจอมยุทธหญิงไว้ชีวิตด้วยข้าไม่กล้าอีกแล้วข้าไม่กล้าอีกแล้ว
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ
ไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตด้วยได้โปรดได้โปรดเถอะ
พอแค่ตัดสินโทษเจ้า ก็ผ่านการทดสอบแล้วมั้ง
ไม่เอาไม่เอา
เออ
โอ้
จงใช้สายตาของทูตสวรรค์มองมนุษย์โลก
ช่างเมตตาหามีไรไม่เอา
ความชั่วร้ายแบบไหนถึงเป็นโทษที่ไม่อาจอภัย
โอ้ยไว้ชีวิตข้าด้วยไว้ชีวิตข้าด้วย
นั่นเจ้าอันธพาลปูเลอร์ไม่ใช่เหรอ
ใช่
มันต้องไม่ใช่แบบนี้
มันติดคุกอยู่ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิ
ไม่เอาไม่เอาได้โปรดไว้ชีวิตข้าเถอะ ไม่เอาแล้วไม่กล้าแล้วไม่ทำ
ตายซะเถอะตายซะก็ดี
ฆ่ามันซะ
แล้ว ไม่ทำแล้วจริงๆ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งจะบอกให้อภัย
เออใช่ อืม
ฟันหน้ามัน
พอเบาได้เบาอย่ายุอย่ายุโอ้ใจขอท่านด้วยอะไรการสนับสนุนให้ข้าอย่างเดียว
พอแล้ว
คราวหน้าก็ไม่กล้าแล้วไม่เอา
เออ
ถ้าฝั่งคนดี
คราวหน้า
อืม
ก็อาจจะแบบว่ามันก็เรื่องเล็กน้อย
ไม่มีแล้วไม่ทำแล้วคราวหน้าไม่กล้า
คราวหน้า
อะไรเงี้ยเนาะ
แล้ว
เหรอ เจ้าไม่เคยสำนึก
เออ
ข้าจะเชื่อได้ไงว่าจะไม่ทำอีก
โอ้ใครๆก็ชอบความสวยงามกันทั้งนั้นแน่ที่ข้าทำไปก็เพราะท่านช่างสวยงามงดงามยิ่งนักจนเผลอใจอ๋อ
หืม เจ้าคิดว่าคนอื่นอ่อนแอรังแกง่าย ถ้าเจ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็ ข้าย่อมแกร่งกว่า ดังนั้นข้าย่อมมีสิทธิ์ชี้เป็นชี้ตายให้เจ้า
มาข้าจะไม่รังแกผู้หญิงอีกแล้วโอ้ไม่สิข้าจะไม่รังแกใครอีกแล้ว
ข้าจะให้โอกาสอีกครั้ง พิสูจน์ตัวว่าเจ้าจะไม่ทำผิดอีก
ท่านอยากจะให้ข้านั้น
ขอเพียงเจ้าสูญเสียสิ่งที่ภูมิใจนักหนา แบบนั้นถึงจะรู้จักมองคนอื่นอย่างเท่าเทียม
ฮะ เออทำลายวงแหวนเอ้าหมดเลย
เอ้า
เชด โคตรโหด
น่าละกินเกลือไปขี้เถ้าเชีย
ฆ่าได้แต่ไม่ฆ่าแต่ให้ทำลายวิญญาณยุทธ ตัดโอกาสที่จะทำความชั่วในภายหน้า นี่เป็นด่านแรกในการทดสอบที่
บรรลุเหรออ๋อ
8 ถือว่าทำได้ไม่เลว
อ่าผ่าน
ในมิติ
นี่เป็นด่านแรกเหรอ
บ้าตัณหาละโมบริษยา ทรยศ ความปรารถนาของมนุษย์ไม่มีถดถอย
อ๋ออันแรกคือบ้านตัณหา
ความชั่ว ก็ไม่มีวันจบสิ้น
อืม
อันนี้เพิ่งด่านแรก
คนคนนี้เป็นแค่สิ่งไร้ค่าเล็กๆในความชั่วเหล่านั้น จากนี้ไป เจ้ายังจะต้องตัดสินโทษพวกคนบาป ที่ชั่วช้ากว่านี้
เอาแล้วคนต่อไปคือใคร
แม่
อะไรอ่ะ
เอ้าปู่ คนที่เคย
ใครบ้างอ่ะ
อยู่กับแม่
อ๋อคนนั้นน่ะเหรอ
เออ ใช่
อืม
ลบ เช
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
เออ
ศัตรูจะไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
<chuckles> เออ
มันจุติอีกครั้งหนึ่งอ่ะ
คืนร่าง โอ้
ประชากรของข้า ความเสียสละของพวกเจ้านั้น ทำให้ข้ามีชีวิตใหม่ ข้าขอมอบรางวัลแสงประทีปนี้ให้แก่พวกเจ้า ให้พวกเจ้าได้วิวัฒนาการ
อ๋อวิวัฒนาการด้วย เป็นย่างกันทางอีกแบบหนึ่งนี่เหรอ
ไม่รู้
เอาอิน
อันนี้คือร่าง 100%แล้วใช่
ข้า
ใช่
ไหมสมบูรณ์แล้ว
ลอยละ
ในที่สุดเราก็ได้อยู่ด้วยกันอีก
อาอิน
ครั้งนี้ ข้าจะไม่จากท่านไปอีก
อืม
ไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนเป็นเช่นไรท่านก็คืออาเห้าของข้า
อืม
คือผู้ชายของข้า
อืม
ข้ารักท่าน
อืม
รักท่านชั่วนิจนิรันดร์ เสี่ยวซานเสี่ยวอู มาหาแม่สิ ฮะ
ท่านแม่ การฟื้นตัวเป็นยังไงบ้าง
ดีกว่าที่แม่คาดไว้นะ ไม่เพียงแค่ร่างมนุษย์ พลังวิญญาณก็ฟื้นถึงระดับ70แล้ว
อืม
และได้รับผลจากเขตแดนเงินครามเจ้า
อืม
พลังจิตแม่ ตอนนี้ไม่ต่างกับตอนที่เป็นสัตว์วิญญาณแสนปี
งั้นก็ดี
อืม
จักรวรรดิอาจส่งคนมาได้ทุกเมื่อ รอท่านฟื้นตัวอีกหน่อย เราไปจากที่นี่กัน ท่านพ่อท่านแม่ ข้าจะพากลับสำนักข้าวเทียน
ไม่ได้
อืม
ที่นั่นล้วนมียอดฝีมือโจมตียากนะท่านอยู่ที่นั่นจะปลอดภัย
ไปไม่ได้
เออ
ถ้าถูกไล่ออกจากสำนักแล้ว พวกเขาจะไม่ยอมรับเราแน่
ท่านลุงกับท่านป้าคอยท่านกลับไปอยู่เสมอ และผู้อาวุโสบอกว่าถ้าข้าทำเงื่อนไข3ข้อสำเร็จจะให้ท่านกลับสำนักอีกครั้ง ตอนนี้ข้าทำสำเร็จหมดแล้ว
เกินแล้ว
กลับไปเซ่นไหว้ท่านปู่
วงแหวนก็มีระดับก็เกิน 80เนาะ
กับข้าได้แล้วล่ะ
หรือ 90
แต่ว่า
ท่านทวดก็ต้องการเช่นนั้น
เจ้าเจอท่านทวดแล้วท่านยังไม่ตาย
ท่านทวด ก็คือราชันสังหารในอดีต
อืม
อืม พ่อก็เคยไปสู้
นึกไม่ถึงเลย เขาต้องผิดหวังในตัวข้าแน่ถึงไม่ยอมรับว่ารู้จักข้า
ท่านทวดทำตามใจไม่ได้พอรู้ว่าท่านต้องเจอกับอะไรก็มอบสิ่งนี้ให้ข้ากับมือท่านบอกว่าฝากอนาคตของสำนักไว้ในกำมือของพวกเรา จักรวรรดิทำกำแหงหนักขึ้นสำนักข้าวเทียนไม่อาจต้านโทสะทำเป็นไม่สนใจได้ ท่านพ่อ กลับไปครั้งนี้เราต้องทำเรื่องที่ท่านปู่สั่งให้สำเร็จ
ได้สิเสี่ยวซาน ค้อนห้าวเทียนของเราเป็นสิ่งสืบทอดจากสำนัก ไม่ว่านานแค่ไหนก็ยังสลักว่าเป็นสิทธิ์ของสำนักห้าวเทียนเสมอ
เมื่อได้ที่พักให้ท่านแม่แล้วข้าจะช่วยหากระดูกวิญญาณให้ท่าน ใช้ทักษะกระดูกขาขวาของจักรพรรดิเงินครามต่อขาให้ท่านใหม่
โว้
คิดว่าไม่นาน ท่านจะกลับสู่จุดสูงสุดฟื้นฟูเกียรติของพรหมยุทธ์เฮาเทียนอีกครั้ง
จุดสูงสุด
โอ้โห ลูกคนนี้ให้พ่อได้ทุกอย่างเลย
เก่งมาก ให้พ่อกับแม่ได้ทุกอย่าง
<chuckles> เออ
ให้ได้แม้กระทั่งชีวิตแขนขา
ใช่ กำเนิดใหม่ได้หมดโอ้โห
เด็กคนนี้สุดยอด
ปาดกระดูกอันใหม่ของน้องโคตรโหดเลยอ่ะ
เออ
ฟื้นคืนได้หมดเลยอ่ะ
มา
เจ้าสำนัก97แล้วเนาะ อ๋อสมัยที่เขาฝึกกันกับพี่แล้วเนาะ
อ่า
เมื่อกี้นี้พ่อเนาะ
อันนี้ใครอ่ะ
มันจะมีคนสอดแนมอยู่แล้วแหละก่อนทางเข้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ไม่ต้องเสียใจ ในเมื่อพวกท่านพ่อลูกกลับมาแล้วสำนักเฮาเทียนต้องกลับมารุ่งเรืองอีกแน่
ไม่เป็นไร ข้าจากสำนักไปตั้งหลายปีแล้วพอวันนี้กลับมาจึงไม่สบายใจนิดหน่อย รบกวนแจ้งสำนักให้ทีทั้งเห้าและถังซานบุตรชายกลับมาพร้อมครอบครัว
เชิญกลับไปที่นี่เราไม่ต้อนรับคนนอก
เดี๋ยวก่อน ผู้เยาว์ถังวี่คารวะอาสอง
พี่ถังอี้มีเรื่องอะไร
เหล่าผู้อาวุโสฝากข้ามาบอกหากพวกท่านกลับมาเขาย่อมต้อนรับ แต่ว่า
แต่อะไร
นักโทษสำนักถังเฮาเข้าไม่ได้เด็ดขาด
เสี่ยวซาน จะกลับมาแล้ว น้องข้าอาอิน พวกเจ้า
พี่ใหญ่
นึกไม่ถึง ว่าชาตินี้จะได้กลับมาพบท่านอีก
ท่านลุง
หลายปีมานี้พวกเจ้าต้องลำบาก รีบตามข้ากลับสำนักเถอะ
อืมโอเคนะไอ้หนุ่ม
ตอนนั้นข้าอกตัญญู
<chuckles>
ทำให้ท่านพ่อต้องผิดหวัง
ถ้าตอนนั้นพี่ใหญ่กล้าคัดค้านการตัดสินใจของท่านพ่อ ครอบครัวเจ้าก็คงไม่ต้องลำบากเช่นนี้
พี่ใหญ่ ทุกอย่างมันผ่านไปแล้ววันนี้ครอบครัวของเรา มาเพื่อจะเซ่นไหว้ท่านพ่อ
อืม
เซ่นไหว้อดีตเจ้าสำนัก
ถังเฮาเจ้าทำให้สำนักตกอยู่ในสภาพนี้ทำให้อดีตเจ้าสำนักโกรธจนป่วยตาย ตอนนี้
อืม
ยังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกเหรอ
ผู้อาวุโสเจ็ด
ผู้เป็นความภาคภูมิใจตกต่ำยิ่งนัก ถังเฮาเอ้ยถังเฮา หากไม่ใช่เพราะนางสัตว์วิญญาณจะคงไปได้ไกลยิ่งกว่านี้
หากย้อนกลับไปได้ข้าก็ยังเลือกที่จะปกป้องภรรยาข้าอยู่ดี
อืม
ถังเฮารู้ว่าตัวเองผิดต่อสำนักไม่หวังได้รับการอภัยจากเหล่าผู้อาวุโสขอเพียงได้คำนับหน้าสุสานท่านพ่อ
ถังเฮา จนป่านนี้ยังไม่สำนึกตัวอีก
ท่านผู้อาวุโสจำข้อตกลง 3ข้อได้หรือไม่
ขนาดเจ้าสำนักยังอยู่นะ เออ
เสี่ยวซานหรือว่าเจ้า
สำเร็จหมดนะ
ที่มาวันนี้เพื่อขอให้เหล่าผู้อาวุโสทำตามสัญญา
ข้อแรก พลังวิญญาณบรรลุระดับ 80 ข้อ 2 ข้าต้องการให้เจ้านำหัวของราชธินานามพรหมยุทธ์ในสำนักวิญญาณยุทธมาคนหนึ่ง
อืมฆ่าเรานี่
ข้อ 3 ครองวงแหวนวิญญาณแสนปี ตอนได้รับวงแหวนวิญญาณที่ 8 ขอเพียงทำ3เรื่องนี้เสร็จไม่เพียงแต่รับเจ้าเข้าสำนักเราจะยอมให้พ่อของเจ้ากลับเข้าสำนักได้อีกด้วย
อืม
อืมตอนนี้มียังเยอะอะ
โอ้โห
เอากี่วงอ่ะ
<laughs>
<laughs>
วงแหวนวิญญาณแสนปีสี่วง
วงแหวนวิญญาณแสนปีสี่วง
เออ ขอวงเดียวแถมให้สี่
ฮะ นี่มัน จะเป็นไปได้ยังไงนี่เจ้าอายุเท่าไหร่ถึงขึ้นระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ได้ นี่เจ้าทำได้ยังไง
ฝ่าฟันทุกเข็น
อืม
เสี่ยวซาน ก็เหมือนกับท่านปู่ในตอนนั้นน่ะตอนกลายเป็นความหวังของห้าวเทียนท่านผู้อาวุโส พวกท่านกำหนดเวลาไว้ที่10 ปีดูเหมือนว่าเสี่ยวซานจะทำเสร็จเร็วกว่ากำหนดแล้ว2 ข้อ ส่วน
ดูจากความสามารถของถังซานถึงการสังหารราชธินานามของสำนักวิญญาณยุทธจะไม่มีหลักฐานพวกเราก็ไม่มีข้อสงสัย
เมื่อข้ารับปากและทั้ง3ข้อ ย่อมต้องทำให้ได้ตามที่พูด
อืมกระดูกวิญญาณของมารอสูร
เออเออตกใจ
ใช่ไหม
นี่คือ ถ้าเช่นนั้นพวกเราก็จะไม่ผิดคำพูด คืนสถานะสิทธิ์แห่งสำนักเฮ่าเทียนของถังเฮ่านับตั้งแต่วันนี้ แต่ มันก็เท่านั้นแหละ
ผู้อาวุโสสองท่านหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าต่อให้ถังเฮ่ากลับคืนสำนักเฮ่าเทียน บุญคุณความแค้นของเราก็ยังคงอยู่ เขาเป็นหนี้ชีวิตลูกข้า ข้าจะทวงคืนเช่นกัน
ผู้อาวุโสเจ็ดเรื่องของพ่อแม่ข้าทำให้สำนักเดือดร้อนแต่ลองคิดดูถึงไม่มีเรื่องนี้คิดว่าสำนักวิญญาณยุทธจะไม่ลงมือกับสำนักห้าวเทียนเหรอ
ต่อให้สำนักวิญญาณยุทธจะจ้องตะครุบสำนักอันดับหนึ่งอย่างเฮ่าเทียนแต่ถ้าถังเฮ่าไม่ได้ฆ่าเชียนเสวียนจีแล้วก็สำนักวิญญาณยุทธจะลงมือกับเราง่ายๆได้ยังไง
งั้นข้าขอถามทุกท่าน ถ้าตอนนั้นสำนักร่วมมือกับตระกูลราชามังกรฟ้าและสำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติสามสุดยอดสำนักจะอยู่ในสภาพล่มสลายย่อยยับและซ่อนตัวเช่นนี้ไหม
อืม
เฮ่าเทียนละทิ้งสำนักใต้สังกัดและหลบหนีเอาตัวรอดอย่างสุดกำลัง แบบนั้นไม่ผิดเลยเหรอ
เอา
<laughs>
อะไรอ่ะ
ถังซานเจ้าก็แค่ศิษย์รุ่นที่3ต่อให้ตอนนี้เจ้ามีฝีมือดีก็ควรให้เกียรติสำนัก
ข้าไม่มีเจตนาลบหลู่สำนักข้าแค่อยากจะแก้ต่างเรื่องในตอนนั้นให้ท่านพ่อ
แก้ต่างเหรอแล้วเจ้ามีสิทธิ์อะไร
ผู้อาวุโสเจ็ดท่านเป็นผู้อาวุโสข้าจึงอ่อนข้อให้ หากยังพูดจาบีบคั้นไม่เลิกก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ
อืม
ข้าก็อยากจะเห็นนักว่าจะรับมือข้ายังไง
อืม อืม
ทักษะที่6
ไม่รู้ซะแล้ว
วิญญาณยุทธแยกร่าง
<chuckles>
อาวุโสเจ็ดช้าก่อน
ท่านประมุขวางใจข้ารู้ขอบเขตดีเจ้าหนุ่มถ้าเจ้ารับกระบวนท่าของข้าได้หนึ่งครั้งโดยไม่ใช้วิญญาณยุทธ จะถือว่าบุญคุณความแค้นของข้ากับพ่อเจ้าจบลงตรงนี้
ก็ดี ค้างคามาหลายปีเมื่อถึงเวลาเรื่องบางเรื่องก็ต้องจบ
ได้ ข้าตกลง
เจ้าหนุ่ม ตั้งใจรับค้อนของข้าให้ดี
เกิดมาเพื่อเคลียร์ให้พ่อจริง